วันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2564 กลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน จัดประชุมคณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐาน ครั้งที่ 12 2564 ผ่านระบบ Google Meet โดยมีนางนิตยา โพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นประธานในการประชุม คณะอนุกรรมการประกอบด้วย ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาตรฐานแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน ผู้แทนจากสำนัก กองที่เกี่ยวข้อง องค์การนายจ้าง องค์การลูกจ้าง และผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมพิจารณารายงานการประเมิน TLS 8001 2563 ระดับพื้นฐาน โดยมีผู้ทดสอบของกลุ่มงานรับรองมาตรฐานแรงงาน และผู้ประเมินจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดและพื้นที่เป็นผู้นำเสนอรายงาน ที่ประชุมมีมติให้เสนออธิบดีอนุมัติให้การรับรองจำนวน 7 แห่ง ยกระดับคุณภาพชีวิตลูกจ้างจำนวน 1,572 คน คิดเป็นมูลค่าส่งออกประมาณ 3,184 ล้านบาท สถานประกอบกิจการนำใบรับรองไปขอใช้ตราสัญลักษณ์ T-Mark จำนวน 4 แห่ง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน